วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีสร้างความมั่นใจให้เด็กๆค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆเลยนะคะ ถือเป็นรากฐานของชีวิตเลยก็ว่าได้ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากบทความของผู้เชี่ยวชาญ ดรโจดี้เชอร์แมนเลวอสค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยมาเคลียร์กันก่อนนิดนึงนะคะว่าคำว่าความมั่นใจในบริบทนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่
ครับ จากบทความนะครับเขาสรุปไว้ดีมากเลย คือมี สอง แกนหลักๆ หนึ่ง คือความรู้สึกเชื่อมั่นว่าเออฉันทำได้
อือฮึ
กับ สอง คือความเชื่อที่ว่าถึงจะพลาดไปเนี่ย ฉันก็ยังลุกขึ้นมาลองใหม่ได้ ไม่ได้แปลว่าจบเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือทั้งเชื่อมั่นในความสามารถ และเชื่อมั่นในการฟื้นตัวจากความผิดพลาด
ประมาณนั้นเลยครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเคล็ดลับดีๆ แก่นสำคัญที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะ เพื่อช่วยบ่มเพาะความมั่นใจให้เด็กๆที่บ้านเรานี่แหละค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคำถามแรกเลยทำไมทำไมความมั่นใจมันถึงสำคัญกับเด็กขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ จริง ๆ มันเป็นพื้นฐานของหลาย ๆ อย่างเลยนะ
ในบทความเขาบอกว่าเด็กที่มั่นใจมักจะกล้าลอง กล้าเสี่ยงทำอะไรใหม่ ๆ กล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็น เป็นตัวของตัวเองได้ดีกว่าด้วยค่ะ
ใช่ครับ คือประเด็นนี้น่าสนใจมาก ความมั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกดีเฉย ๆ นะครับ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อเป็นพลังขับเคลื่อนทักษะอื่น ๆ ที่เราอยากให้เด็กมีด้วย
เชื้อเพลิงอย่างที่คุณบอกเมื่อกี้
ครับ ประมาณนั้นเลย พอเด็กรู้สึกดีกับตัวเอง เขาก็จะรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ซึ่งไอ้ความรู้สึกปลอดภัยนี่แหละครับ คือบรรยากาศที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่
อ๋อ หมายความว่ามันส่งผลต่อเรื่องการเรียนรู้โดยตรงเลย
ๆ ทางใจที่แข็งแรงระดับหนึ่ง
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นทักษะชีวิตที่แบบสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ทีนี้ในบทความก็มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจ ห้า อย่างที่พ่อแม่ผู้ปกครองเอาไปปรับใช้ได้ กลยุทธ์แรกนี่ส่วนตัวคิดว่าสำคัญมากเลย คือการเป็นแบบอย่างของความมั่นใจซะเอง
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ เด็กเรียนรู้จากการดูเราเนี่ยแหละครับ มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
การที่เราทำให้เขาเห็นว่าเออการเชื่อมั่นในตัวเองมันเป็นแบบนี้นะ มันมีพลังมาก
ครับผม
แล้วเราจะแสดงให้เห็นได้ยังไงบ้างคะ บทความแนะนำว่าให้พูดกับตัวเองเชิงบวกให้ลูกได้ยิน
ใช่ครับ อย่างเช่นแบบว่า โอเค งานนี้อาจจะยากหน่อย แต่เราเตรียมตัวมาดี ต้องทำได้สิ อะไรแบบนี้ ให้เขาได้ยินความคิดเชิงบวกของเรา
อือหือ
แล้วก็รวมถึงการแสดงให้เห็นภาพการเตรียมตัวที่เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ เช่น ถ้าเราต้อง present งานก็ซ้อมให้เขาเห็นบ้าง หรือถ้าจะแข่งกีฬาก็ให้เขาเห็นว่าเราฝึกซ้อมสม่ำเสมอ
ให้เห็นว่าความมั่นใจมันไม่ได้ลอยมาเฉยๆ แต่มาจากการลงมือทำ การเตรียมพร้อม
ใช่เลยครับ มันจับต้องได้มากขึ้น
มีอีกประเด็นในเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากคือการแสดงวิธีรับมือกับความล้มเหลวให้เขาเห็นด้วย อันนี้อาจจะท้าทายพ่อแม่นิดนึงนะคะ
ครับ อาจจะดูขัดขัดๆนิดหน่อย
ที่ต้องยอมรับว่าเราก็ผิดหวังเป็น แต่บทความบอกว่า การที่เราแสดงความรู้สึกผิดหวังออกมาบ้าง แล้วก็แบบโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับปรุงตรงนี้แล้วลองใหม่ให้เขาเห็นเนี่ย สุดยอดตัวอย่างเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะมันทำให้ไอเดียเรื่องความมั่นใจ ที่อาจจะดูเป็นนามธรรมเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องจริงในชีวิตประจำวัน เด็กได้เห็นว่าเออ ขนาดผู้ใหญ่ที่เก่งๆ ที่เขาเชื่อมั่น ก็ยังมีวันที่พลาดได้นี่นะ
แต่สิ่งสำคัญคือการลุกขึ้นมาใหม่
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การไม่เคยพลาดเลย แต่คือการลุกขึ้นสู้ต่อ
ชัดเจนค่ะ กลยุทธ์ถัดมา อันนี้ก็ อืม อาจจะฟังดูแปลกๆ นิดนึงสำหรับบางคน คือชื่นชมความผิดพลาดและความล้มเหลวของลูก
ครับ <laughs>
ปกติเราจะชมตอนเขาทำสำเร็จใช่ไหมคะ
ครับ ปกติเป็นแบบนั้น แต่ว่ามุมมองในบทความนี้น่าสนใจ เขาเน้นไปที่การให้คุณค่ากับความพยายามครับ คือการที่เด็กกล้าลองทำอะไรที่มันยาก หรือสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน ถึงแม้ผลมันจะออกมาเอ่อไม่สำเร็จ
อืม
แต่ไอความกล้าที่จะลองเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ควรจะชื่นชมมากๆ โดยเฉพาะกับเด็กที่อาจจะขี้อาย หรือกลัวความผิดพลาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือชมที่ความกล้าความพยายาม ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย
ถูกต้องครับ แน่นอนพอเขาทำสำเร็จเราก็ต้องชมนะ แต่บทความแนะนำว่าให้เชื่อมโยงความสำเร็จนั้น กลับไปที่ความภาคเพียรหรือการลงแรงที่เขาทุ่มเทไป เช่น แม่ภูมิใจนะที่ลูกพยายามซ้อมจักรยานทุกวันเลยจนขี่ได้
อือหือ แทนที่จะบอกแค่ว่าเก่งมากขี่ได้แล้ว
ใช่ครับ มันช่วยตอกย้ำให้เห็นว่า ความพยายามนี่แหละที่นำไปสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่แค่พรสวรรค์หรือโชคช่วย
แบบนี้มันก็คือการส่งเสริม growth mindset หรือทัศนคติที่พร้อมเติบโต ที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก หัวใจสำคัญคือทำให้เขาเห็นว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลย แล้วพอเราให้คุณค่ากับกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นความพยายาม ความอดทน มันจะช่วยสร้างแรงจูงใจจากข้างใน ให้เด็กอยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ไปต่อกันที่กลยุทธ์ที่ สาม นะคะ ส่งเสริมให้ลูกค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก passion อันนี้ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาดีนะคะ
ครับ ก็ดูเหมือนง่าย ๆ แต่จริง ๆ มันมีมุมที่ลึกกว่านั้นนะครับ การที่เด็กได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบจริง ๆ แบบว่าอินกับมันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น ไดโนเสาร์อวกาศ ต่อเลโก้ วาดรูปอะไรก็ได้
อือฮึ
แล้วเราในฐานะผู้ปกครองเนี่ยสังเกตเห็น แล้วก็สนับสนุนให้เขาได้คลุกคลีกับมันมากขึ้น ให้เขาได้ศึกษาจนรู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้นๆ มันช่วยสร้างตัวตนให้เขาได้นะครับ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า เออ เรื่องนี้ฉันเก่งนะ ฉันรู้เยอะนะ
อ๋อ การเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวน้อยในเรื่องที่ตัวเองสนใจนี้เองที่สร้างความมั่นใจให้
ใช่ครับ ลองคิดดูสิครับ การที่เด็กได้ทุ่มเทฝึกฝนหรือศึกษาอะไรบางอย่างจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันความสามารถของตัวเองชั้นดีเลยนะ
จริงค่ะ
แล้วในบทความก็มีเทคนิคเล็กๆ น่ารักน่ารักด้วยนะครับ คือลองถามคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสนใจ ให้เขารู้สึกเหมือนกำลังได้สอนเราอยู่
อ๋อ ให้เขารู้สึกว่าเขามีความรู้จะแบ่งปัน
ครับผม การรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้ มีอะไรจะบอกคนอื่นได้เนี่ย มันเสริมพลังใจได้มากเลยครับ
จริงด้วยค่ะ พอรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถมีคุณค่า มันก็เป็นฐานของความมั่นใจนั่นเอง มาถึงกลยุทธ์ที่ สี่ ค่ะ หาวิธีให้ลูกรู้สึกว่าตนเองมีความรับผิดชอบ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องงานบ้านเป็นหลักใช่ไหมคะ
หลักๆ ก็ใช่ครับ แต่มองให้ลึกลงไป แก่นของมันคือการทำให้เด็กรู้สึกว่า ตัวเองทำได้ และเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญของครอบครัวหรือของกลุ่ม การมอบหมายงานบ้านที่เหมาะสมกับวัยเนี่ย เป็นวิธีที่ดีมาก เช่น ช่วยจัดโต๊ะอาหารทุกวัน ช่วยเก็บของเล่น ช่วยรดน้ำต้นไม้ หรือถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ช่วยดูแลเล็กๆ น้อยๆ
ในบทความแนะนำว่า ถ้างานมันดูซับซ้อน อาจจะต้องแบ่งเป็นขั้นๆ หรือทำให้ดูก่อน
ครับ หรือทำด้วยกันก่อนในช่วงแรกๆก็ได้ การที่เขาได้ทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเอง ถึงจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ นะครับ มันสร้างความรู้สึกถึงเอ่อ independent agency
ความรู้สึกว่าฉันจัดการได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ซึ่งความรู้สึกนี้สำคัญมากต่อการสร้าง self worth หรือความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง
นึกภาพออกเลยค่ะ ตอนแรกลูกอาจจะงอแงบ้างไม่อยากทำ แต่พอเขาทำได้สำเร็จ แล้วรู้สึกว่า เออ นี่ฉันก็ช่วยงานบ้านได้นะ เป็นส่วนหนึ่งของบ้านจริง ๆ นะ มันน่าจะสร้างความภูมิใจลึกๆได้
แน่นอนครับ ความรู้สึกว่าฉันมีความสามารถ และฉันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเนี่ย นั่นแหละครับ คือองค์ประกอบหลักของ self worth ซึ่งเป็นฐานที่มั่นคงมาก ๆ ของความมั่นใจ
ค่ะ มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายใน ห้า ข้อนี้นะคะ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย สร้างสถานการณ์ให้ลูกประสบความสำเร็จบ้างในบางครั้ง อันนี้เหมือนเป็นการเอ่อช่วยเขานิด ๆ หรือเปล่าคะ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ แต่มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ คือสำหรับเด็กบางคนที่อาจจะหงุดหงิดง่ายมากๆ เวลาเจอความล้มเหลวซ้ำๆ หรือเด็กที่ค่อนข้างอ่อนไหวมากๆ จนความมั่นใจเริ่มหดหายไปเนี่ย
ใจฝ่อไปก่อน
ใช่ครับ การที่เราลองช่วยจัดสถานการณ์ให้เขาได้เจอกับชัยชนะบ้าง แม้จะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำได้แน่ ๆ มันเหมือนเป็นการเติมพลังใจให้เขากลับมามีแรงฮึดสู้ได้อีกครั้งอะครับ
อ๋อ ไม่ใช่การ spoil หรือหลีกเลี่ยงความท้าทายไปเลย แต่เป็นการบริหารจัดการความคับข้องใจ เพื่อไม่ให้ความมั่นใจมันดิ่งลงไปจนกู้คืนยาก
เหมือนเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ความมั่นใจชั่วคราวครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็น ห้า กลยุทธ์ที่เป็นแนวทางหลักๆ ที่ดีมากๆ เลยนะคะ ทีนี้นอกจากกลยุทธ์แล้ว ในบทความยังมีกิจกรรมสนุกๆ ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจได้โดยตรงอีก สาม อย่างด้วย กิจกรรมแรกนี่ส่วนตัวชอบมากเลยค่ะ การสำรวจธรรมชาตินอกบ้าน
ครับ อันนี้ดีมากๆเลย กิจกรรมทางกายนอกบ้านเนี่ยมีประโยชน์หลายด้านเลยครับ ทั้งเรื่องความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งมันมักจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกแข็งแกร่งทางใจด้วยนะครับ
อ๋อ พอรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแข็งแรง พึ่งพาได้ ก็เลยกล้าที่จะลองทำอะไรมากขึ้น
ใช่ครับ การได้วิ่งเล่น ปีนป่ายในสนามเด็กเล่น หรือในสวนสาธารณะ มันเปิดโอกาสให้เด็กได้เผชิญความท้าทายเล็ก ๆ น้อยๆด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแต่ละครั้งที่เขาทำได้สำเร็จ มันก็เป็นการสะสมความมั่นใจและความภูมิใจทีละเล็กทีละน้อยครับ
วิธีทำก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แค่พาลูกออกไปนอกบ้าน หาที่ที่ปลอดภัยเหมาะสมกับวัย แล้วก็ปล่อยให้เขาได้เล่นได้สำรวจอย่างอิสระเลย
ใช่ครับ ในบทความก็ยกตัวอย่างกิจกรรมที่น่าสนใจนะ เช่น การปีนป่าย
อือฮึ
ซึ่งมันท้าทายทั้งร่างกายและสมองเลย เด็กต้องวางแผน ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าจะเอามือวางตรงไหน เท้าเหยียบตรงไหนดี
จริงค่ะ
หรือกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ Scavenger Hunt ที่กระตุ้นการสำรวจการสังเกต หรือแม้แต่การอาสาช่วยงานเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชุมชน เช่น ช่วยเก็บขยะ กวาดใบไม้ ก็สร้างความรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์และมีความสามารถได้ดีมากๆครับ
โอ้โห เชื่อมโยงกันดีมากเลยค่ะ ระหว่างความสามารถทางกายกับความมั่นใจทางใจ กิจกรรมที่ สอง ที่แนะนำคือการใช้คำพูดเชิงบวก ยืนยันในตนเอง affirmations อันนี้เหมือนจะช่วยเรื่องความคิดลบๆ ที่เด็กมีต่อตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กๆ ก็มีความคิดลบๆ เกี่ยวกับตัวเองได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ เช่น หนูไม่เก่งเลย ทำไมเพื่อนทำได้ หนูทำไม่ได้ อะไรแบบนี้
เจอได้บ่อยๆ เลยค่ะ
การฝึกใช้ affirmation หรือคำพูดเชิงบวกกับตัวเองเนี่ย มันเหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันความคิดเหล่านั้นครับ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยนะ ว่ามันส่งผลดีต่อสุขภาวะ แล้วก็ความสำเร็จทางการเรียนในเด็กโตด้วย
เป็นทักษะที่ควรเริ่มฝึกแต่เนิ่นๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีเทคนิคแนะนำที่น่าสนใจในบทความคือ สอง ข้อดี คือพอเด็กรู้สึกแย่กับตัวเองปุ๊บ ให้ชวนเขาคิดถึงข้อดีของตัวเองสักสองอย่างแล้วพูดออกมาดัง
ครับ หรือถ้าเขานึกไม่ออกจริง ๆ เราก็ช่วยกันคิดได้นะ
ๆ ช่วยไกด์นิดหน่อย
ครับ แล้วอาจจะจดไว้เตือนใจก็ได้ วิธีนี้มันช่วยให้เด็กเห็นภาพตัวเองที่สมดุลขึ้น ว่า เออ คนเรามันก็มีทั้งจุดแข็ง จุดที่ต้องพัฒนาเหมือนกันทุกคนแหละ การที่เขามีพลังที่จะเลือกโฟกัสไปที่จุดแข็งของตัวเองได้เนี่ย มันช่วยเพิ่มพลังใจได้มากครับ
บทความเน้นย้ำด้วยนะคะว่าคำพูด affirmation เนี่ยควรจะเป็นรูปธรรม และเชื่อมโยงกับการกระทำจะดีกว่า เช่น วันนี้ฉันใจดีกับน้องนะ ที่แบ่งของเล่นให้ แทนที่จะเป็นคำพูดลอยๆ อย่างฉันเก่งที่สุดอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ความเฉพาะเจาะจงนี้สำคัญมาก มันทำให้คำพูดนั้น น่าเชื่อถือ แล้วก็เข้าไปปรับมุมมองความคิดลบๆ ได้ดีกว่าคำพูดที่มันกว้างๆลอยๆ แล้วก็มีอีกประเด็นคือ ถ้าลูกนึกไม่ออกจริง ๆ หรือยังเล็กเกินกว่าจะทำเองได้ การที่เราเป็นคนชื่นชมคุณสมบัติเชิงบวกของเขาให้เขาได้ยินบ่อยๆ ก็เป็นการทำ affirmation ให้เขาได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เราพูดแทนได้เลยเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจแล้วก็ดูทำได้ง่าย
ครับผม
ๆ ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายค่ะ อันนี้ชื่อเก๋มากทำโปสเตอร์ยังได้ไม่ได้ yet poster ชอบคำว่ายังนี้มากเลยค่ะ มันเปลี่ยนความหมายไปเยอะเลยนะ
ใช่ครับ พลังของคำว่ายังเนี่ยมันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากเลยนะ มันช่วยเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ของเด็กได้เลยครับ จาก fixed mindset ที่เชื่อว่า ฉันทำไม่ได้ แล้วก็จบแค่นั้น
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ ไปสู่ growth mindset ที่เชื่อว่า ฉันยังทำไม่ได้ แต่ฉันพัฒนาได้นะ ฉันเรียนรู้ได้
อือหือ มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แล้วก็เรื่องของความพยายามเนาะ
มั่นในศักยภาพของตัวเองที่จะเรียนรู้และเติบโตต่อไป วิธีทำโปสเตอร์นี้ก็ง่าย ๆ เลยครับ คือชวนลูกมาระดมสมองกันว่า มีอะไรบ้างที่เขาอยากทำอยากเป็น แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ หรือยังไม่เก่ง
ค่ะ
แล้วก็เขียนสิ่งเหล่านั้นลงไปบนกระดาษหรือโปสเตอร์สวยๆพอเขาฝึกฝนพยายามจนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในรายการนั้นได้สำเร็จ ก็อาจจะมาขีดฆ่าหรือเขียนวันที่กำกับไว้ข้างๆ
ให้เห็นภาพความก้าวหน้าของตัวเองชัด
ใช่ครับ มันเป็นเหมือน visual reminder ที่ดีมาก
ๆ ในบทความก็มีไอเดียปรับรูปแบบอื่น ๆ ด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนหลักการสำคัญคือ การทำให้คำว่ายังเนี่ยมันเป็นรูปธรรม จับต้องได้แล้วก็น่าสนุกด้วย
ถูกต้องครับ อย่างเช่นอาจจะเขียนไอเดียลงบน Post-it แล้วมีกระดานสองฝั่ง ฝั่งยังทำไม่ได้กับฝั่งทำได้แล้ว พอทำได้ก็ย้าย Post-it ไป
โอ้ยน่ารักดีค่ะ
หรือทำเป็นโหลแห่งความพยายาม เขียนกิจกรรมที่ยังทำไม่ได้ใส่กระดาษเล็กๆ ม้วนๆใส่โหลไว้ พอมีเวลาว่างหรืออยากท้าทายตัวเอง ก็ให้ลูกหยิบออกมาลองทำดู
ทำให้มันเป็นเกม เป็นเรื่องสนุกไปเลย
ครับผม การทำให้เป็นกิจกรรมที่จับต้องได้และสนุกสนานเนี่ย มันช่วยให้แนวคิดเรื่อง growth mindset และพลังของคำว่ายัง มันซึมซับเข้าไปในวิธีคิดของเด็กได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
โห วันนี้เราคุยกันแบบเจาะลึก ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องความสำคัญของความมั่นใจทำไมมันถึงจำเป็น ไปจนถึง ห้า กลยุทธ์หลัก ๆ ที่ผู้ปกครองเอาไปปรับใช้ได้จริง ทั้งการเป็นแบบอย่างที่ดี การชื่นชมความพยายาม สนับสนุนสิ่งที่ลูกรัก การมอบหมายความรับผิดชอบที่เหมาะสม แล้วก็การช่วยสร้างโอกาสสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้เขาได้มีกำลังใจ
ครับผม
รวมถึง สาม กิจกรรมเสริมพลังใจที่ทั้งสนุกและมีความหมาย ทั้งการเล่นนอกบ้าน การใช้ affirmations แล้วก็คอนเซปต์ดีๆ อย่างยังทำไม่ได้
ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ข้อคิดสำคัญที่อยากจะฝากไว้หรือย้ำจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การสร้างความมั่นใจเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่แบบทำปุ๊บได้ปั๊บเสร็จสิ้นในวันเดียวนะครับ
อือหือเป็นกระบวนการเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอมากๆ สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องโฟกัสไปที่ การเติบโตของเขา และความยืดหยุ่นในการปรับตัวเวลาเจอปัญหา มากกว่าจะไปจ้องแต่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว
เน้นที่กระบวนการการเรียนรู้
ครับ มันคือการบ่มเพาะความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และที่สำคัญคือความสามารถที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนแล้วก็ให้กำลังใจพ่อแม่ผู้ปกครองได้ดีมากๆเลยค่ะ และเช่นเคยนะคะ เราก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดกันต่อค่ะ จากกลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็กิจกรรมทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันไปในวันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างไหมคะ ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลย อาจจะในปฏิสัมพันธ์กับลูก หรือในกิจวัตรประจำวันของเรา เพื่อที่จะช่วยให้เด็กๆ รอบตัวเรา ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ สะสมความเชื่อมั่นในตัวเอง และในความสามารถของพวกเขาให้มันงอกเงยมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเวลาที่ต้องเจอกับเรื่องท้าทายต่างๆ ลองนำไปครุ่นคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ